งฆ์นะคะและถือว่าได้รับอำนาจโดยตรงที่จะเป็น บุคคลพิเศษในการมาตรวจงาน ตรวจเอกสาร ตรวจพื้นที่นะคะซึ่งรวมเป็นคำว่าตรวจการนะคะดังนั้นจึงถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของบ้านเมืองนะคะที่จะมีการ ตรวจนะคะตรวจการในรอบปีหรือรอบ4ปีหรือรอบ5ปีนะคะแล้วแต่นโยบายหรือแล้วแต่วโรกาสต่างๆนั่นเองดังนั้นการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาตรวจการในพื้นที่ทุกที่นั้นนะคะจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ คณะพระสงฆ์นะคะทุกรูปและคณะแม่ชีนะคะที่มาร่วมในอาวาสเดียวกันและก็คณะผู้ปฏิบัติธรรมนะคะพระมจารินีทุกท่านนะคะจะต้องแต่งกายสุภาพนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาถวายการต้อนรับนะคะซึ่งถือว่าผู้ตรวจการนั้นเป็นอาคันตุกะแล้วก็เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่จะเข้ามาดูความสงบความเรียบร้อยความเป็นไปนะคะของวัดป่าโยธาประสิทธิ์ดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและวันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญของวัดป่าโยธาประสิทธิ์ด้วยนะคะดังนั้นนะคะ ข้าพเจ้านะคะ yasothara สิริภาประภากรนะคะจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะคะขอให้พระคุณเจ้านะคะทุกรูป นะคะได้เตรียมความพร้อมนะคะก่อน ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะก่อนที่ผู้ตรวจการจะเดินทางมาถึงนะคะใน ศาลาปฏิบัติธรรมหรือศาลาเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะคะแล้วก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้คณะแม่ชีพระมจารินีทุกท่านนะคะได้เตรียมความพร้อมแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะรักษากิริยามารยาทงดงามและก็ผู้ร่วมนะคะชายคาในวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะไม่ว่าแต่จะเป็นทางเตาอบก็ดีหรือทางบริการดอกไม้หรือมกทายกวัดก็ดีนะคะก็สามารถที่จะแต่งกายสุภาพและก็เข้าร่วมต้อนรับผู้ตรวจการนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นหน้าเป็นตากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราและถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของวัดป่าโยธาประสิทธิ์และเป็นความเรียบร้อยนะคะของวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะไม่ใช่ว่าผู้ตรวจการมาถึงแล้วนะคะเราจะให้แต่ หลวงพ่อพระครูแล้วก็คณะวิทยากรพระสงฆ์รูปสองรูปนะคะมาต้อนรับอย่างนั้นก็ ถือว่าเป็นภาพที่ไม่งดงามแล้วก็ถือว่าเป็น ความที่ไม่ให้ความร่วมมือดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็น วันพิเศษและก็วันสำคัญนะคะ ดังนั้นนะคะข้าพเจ้าขอ ใช้เสียงนี้นะคะประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะคะว่า เมื่อถึงการที่ผู้ตรวจการจะมาถึงนะคะใน ศาลาอเนกประสงค์แล้วนะคะขอความร่วมมือให้พระสงฆ์นะคะทุกรูปนะคะแล้วก็คุณแม่ชีนะคะทุกท่านแล้วก็ศีลจาริณีหรือพรหมจาริณีนะคะผู้ปฏิบัติอุโบสถศีลนะคะทุกท่านแล้วก็ผู้อาศัยอยู่ในวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะได้มาร่วมกันถวายการต้อนรับผู้ตรวจการนะคะในวันนี้ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะคะขอกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ